แสนที่คุณพี่ออกข่าวอะครับใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
บอกรายละเอียดไม่หมดนะครับคุณพี่อันนี้คือผมยังรู้นะเนี่ยตอนนี้คุณพี่เป็นหนี้อยู่แสนกว่าบาทคุณพี่รู้ตัวหรือเปล่าครับไม่ใช่แค่หมื่นเก้าคุณพี่ต้องไปแก้ข่าวเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหดูสิพี่นิปปอน
โอ้ นี่เขาติดตามผลงานเขาเนาะ
โอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังมีหน้าโทรมาบอกพี่ต้องไปแก้ข่าวผมหลอกพี่มามากกว่านั้นไม่ใช่แค่หลักหมื่นแสบจริงๆนะฮะตอนแรกเนี่ยคุณณัฐพลออกมาให้ข่าวบอกโชคดีนะเงินผมหายไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแต่ไอ้เจ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรกลับมาครับเสียงคนเดิมเป๊ะเขาจำได้
อืม
แล้วยังมีหน้ามาถามเหมือนเยาะเย้ยว่าพี่อยากได้เงินคืนไหมจะเอา หมื่นเก้าพัน หรือว่าแสนเก้าพันแล้วก็กดสายทิ้งไปเลยฮะสุดท้ายคุณณัฐพลเสียเงินไปทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแจ้งเตือนทุกคนนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันหลากหลายรูปแบบจริงๆมันพัฒนาถึงขั้นใช้เทคโนโลยีมาควบคุมการทำงานของมือถือ
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีไปแถมยังจะโทรมา
สองร้อย สวัสดีค่ะติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อใส่ที่ว่าพัสดุนะครับ
ขอทราบหมายเลขพัสดุค่ะ
อ๋อใบที่พัสดุอะไรไม่ได้ส่งครับ
ขอทราบชื่อนามสกุลนะคะเดี๋ยวตรวจสอบให้ค่ะ
อ๋อชื่อนายเอ่อนายหิวจิ๋ม
หิวมากไหมคะหิวมากไหมหิวมากไหมฮะ
ครับผม
เลยกดเข้ามา
หน่อยสิคะเดี๋ยวหนูให้ดูมากกว่านี้อีก
อ่าค่ะ อ่างั้นรบกวนคุณลุงแจ้งชื่อและนามสกุลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนอ่ะทำการตรวจสอบให้ค่ะ
หนูมีคลิปเด็ดๆส่วนตัวเพียบเลยนะคะ ดึงหนูเข้าด้วย
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นายนายหัว
อะไร
นายหัวควยแดงเจ๋
ค่ะ
นามสกุล นามสกุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะแจ้งมาเลย
นามสกุลหัวควย
ค่ะแจ้งค่ะแจ้ง
ครับหัวหัว
อ่ะชื่อหัวชื่อหัวชื่อหัวควยนามสกุลก็หัวควยเหรอคะ
ครับผม
แสดงว่าเป็นคนหัว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันวรัญญาน้ำศรีโทรจากธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ราชบูรณะรบกวนคุณฟ้าแจ้งชื่อนามสกุลเพื่อตรวจสอบข้อมูลในระบบด้วยค่ะ
ชื่อนายหำใหญ่ครับ
ใหญ่มากไหมคะ
ครับผม
เอาไปแขวนคอตัวเองนะคะ
อ๋อม
ข่าว
ไหมคะพี่
สายโทรมาให้กดเก้า
พี่ชอบไหมคะ
ค่ะว่าไงบ้างคะ
มี
อยากดูมากกว่านี้ป่ะ
มีสายโทรมาบอกบอกให้กดเก้า
ถ้าหนูเข้ากลุ่มสินค้าเดี๋ยวหนูให้ดูมากกว่านี้อีก
ก็เลยกดเก้ามา
อ่าค่ะ อ่างั้นรบกวนคุณลุงแจ้งชื่อและนามสกุลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนอ่ะทำการตรวจสอบให้ค่ะ
หนูมีคลิปเด็ดๆส่วนตัวเพียบเลยนะคะ ดึงหนูเข้าด้วยนะ
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นายนายหัว
อะไร
นายหัวควยแดงเจ๋
ค่ะ
นามสกุล นามสกุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะแจ้งมาเลย
นามสกุลหัวควย
ค่ะแจ้งค่ะแจ้ง
ครับหัวหัว
อ่ะชื่อหัวชื่อหัวชื่อหัวควยนามสกุลก็หัวควยเหรอคะ
ครับผม
แสดงว่าเป็นคนหัวควยนั่นเนี่ย
ครับผม